สวัสดีครับ ผมสัตยารักตระกูลวิทยา มีลูกค้าหลายท่านสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับปัญหาความร้อนของระบบไฮดรอลิก เนื่องจากเป็นปัญหาใหญ่ ซึ่งส่งผลให้เกิดความเสียหายของอุปกรณ์ไฮดรอลิก รวมถึงการทำงานที่ไม่ต่อเนื่อง เนื่องจากจำเป็นที่จะต้องหยุดเครื่องจักรเป็นครั้งคราว เพื่อให้ระบบได้คลายความร้อนก่อน จึงจะสามารถทำงานต่อได้ครับ และในวันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ชนิดหนึ่ง ซึ่งสามารถช่วยแก้ไขปัญหานี้ให้ท่านได้ครับ และนี่คือ Air Cooler ครับ Air Cooler เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยระบายความร้อน โดยการดึงความร้อนออกจากน้ำมันไฮดรอลิก โดยที่น้ำมันนะครับจะไหลออกลงทางด้านนี้นะครับ และกระจายไปสู่ทั่วตัว Air Cooler และในขณะนั้นพัดลมจะดึงความร้อนออกจากน้ำมันไฮดรอลิก และน้ำมันไฮดรอลิกนะครับก็จะไหลกลับสู่ถังพักโดยการผ่านทางด้านนี้นะครับ สเปคโดยทั่วไปของ Air Cooler นั้นก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ขนาด ยี่สิบถึงสามร้อย ลิตรต่อนาที และ pressure สามารถรับได้อยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลต่อตารางเซนติเมตรครับ ส่วนไฟนั้นก็จะมีให้เลือกทั้งไฟ เอ ซี และไฟ ดี ซี ครับ การติดตั้ง Air Cooler ทั่วไปแล้ว จะติดตั้งด้วยกันอยู่ สาม จุดคือ หนึ่ง line drain จาก Relief Valve สอง line drain ที่กลับมาจากอุปกรณ์การทำงานของระบบไฮดรอลิก และ สาม ต่อแยกอิสระออกจากวงจรหลักครับ และนี่คือการติดตั้งในระบบจริงครับ เป็นการติดตั้งที่ line T ซึ่งกลับมาจากอุปกรณ์การทำงานของระบบไฮดรอลิก และอีกจุดหนึ่งที่สำคัญซึ่งขาดไม่ได้เลยคือ line bypass ครับ มีไว้เพื่อ safety ตัว Air Cooler ในกรณีที่มี back pressure มากกว่า ยี่สิบ กิโลต่อตารางเซนติเมตรครับ สำหรับลูกค้าท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบไฮดรอลิก สามารถติดต่อเราได้ทางเบอร์โทรศัพท์ ไลน์ แอด Facebook อีเมล และทางเว็บไซต์ของบริษัท ทางเรามีผู้เชี่ยวชาญพร้อมให้คำปรึกษา อย่าลืมนะครับ อยากได้สินค้ามีประสิทธิภาพ บริการประทับใจให้นึกถึง Lucky Star สวัสดีครับ